ช่วงนี้ฝุ่นเยอะอากาศก็ร้อนนะคะ ทำให้ผิวหน้าแวร์เริ่มมีผดขึ้นค่ะ แถมยังมีสิวอุดตันแล้วก็ผิวหมองคล้ำอีกด้วย เซ็งมากๆเลยค่ะ แวร์ก็เลยต้องหาตัวช่วยนะคะ เพื่อมาดูแลผิวหน้าสักหน่อยค่ะ จนได้มาเจอเจ้าคู่นี้ค่ะ สบู่และเซรั่มจาก AMIDA ค่ะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นสบู่นะคะ ตัวนี้เป็นสบู่ทำความสะอาดผิวหน้าค่ะ ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติหลักๆนะคะ ก็จะเป็นสารสกัดจากเปลือกมังคุด เปลือกต้นปอซา ขมิ้นชัน ใบชาเขียว แล้วก็น้ำผึ้งสดค่ะ ซึ่งสารสกัดเหล่านี้นะคะ จะช่วยในเรื่องของการยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย ลดการอักเสบ ลดสิวเสี้ยน สิวอุดตัน รวมไปถึงลดเลือนจุดด่างดำนะคะ แล้วก็รอยแผลเป็นที่เกิดจากสิวค่ะ ต้องบอกว่าใช้แล้วไม่ระคายเคืองผิวเลยนะคะ แวร์จะใช้ล้างหน้าเช้าเย็นเป็นประจำทุกวันเลยค่ะ หลังล้างหน้านะคะ ต้องบอกว่าหน้าไม่แห้งตึงเลยนะคะ หลังจากที่แวร์ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แวร์ก็จะลงเซรั่มของ AMIDA ค่ะ หยดเซรั่ม 1-2 หยดนะคะ ทาให้ทั่วใบหน้าค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ทั้งเช้าและก่อนนอนนะคะ เจ้าตัวเซรั่ม AMIDA นะคะ จะช่วยดูแลผิวของเราให้ตึงกระชับ ลดเลือนจุดด่างดำและรอยสิวนะคะ ช่วยปรับสีผิวที่หมองคล้ำให้กระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ เพราะว่าน้องเขามีสารสกัดจากสาหร่ายแคล ไนอาซินาไมด์ และอัลฟาอาร์บูตินนะคะ ที่อัดแน่นอยู่ในเซรั่มขวดนี้ค่ะ แค่มีคู่นี้นะคะ จากแบรนด์ AMIDA นะคะ ผิวหน้าแวร์ที่เคยมีปัญหาเรื่องของผดสิวอุดตันนะคะ รวมไปถึงผิวหมองคล้ำนะคะ ก็ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ แวร์อยากให้ทุกคนนะคะ ลองเปิดใจให้กับแบรนด์ AMIDA นี้นะคะ